อ่านะครับมาต่อกันใน อี พี สอง เอ่อไปซึม ลบสกิปตันไอ้สัตว์ มาทำไมวะ ตายหาแล้วมั้งอะ ตัวบ้าน ถือดาบเอ่อกินดีกว่ามันไม่ได้กลัวนะ อืมมันก็ไม่กลัวอยู่ทีละ ผมถือดาบมาเจอไอ้เหี้ยได้ลูกธนูด้วย เก็บก่อนเก็บก่อนทำได้ทำอาวุธได้ ทำอาวุธได้ทำอาวุธได้ ได้วันนี้จะมาปลูก นี่มา อืมมาสร้างฟาร์มอ้อยกันนี่อ้อย ได้สี่แล้ว หกแล้ว เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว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  แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อืมไปไหนหมดวะ ยังอีกหรือเปล่า เออหมดแล้วไป นู้นยังอีกเว้ย มันยังไม่หมดว่ะ ยังไม่หมดอีก พอก่อนพอก่อน <coughs> โอ้ย <coughs> เป็นหวัดแล้ว เจ็บคอจนเป็นหวัดเลยเคยเห็นหรือเปล่า คุณเชื่อหรือเปล่า ดูทำไมมันทำไมได้สักทีวะผมแก้หลายรอบแล้วข้างบนนี่นี่ ข้างบนนี้นะ ทำไมมันทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันทำไม่ได้ ทำไม เอาไปเก็บก่อน เก็บตรงนี้แล้วไปหาเหล็กดีกว่า ไปไปเริ่มการหาเหล็กเลย คุณมาตรงไหนแล้ว ไอ้เหี้ยเฟซบุ๊กหยุดการทำงาน ทำไมวะ ทำไมมันทำอย่างนี้กับกูได้ เฟซบุ๊กกูทำไมเร็วกูดไม่ได้แล้ว ขุดเหล็กไม่ได้แล้วอ่ะไปหาน้ำที่ไหนดีวะ จะไปหาตะลิงน้ำนะครับ มาปลูกอ้อยกัน ปลูกที่น้ำเน่าดีไหมวะเอ้ยตรงนี้ดีกว่าวะ เออได้หาไม้อีก ไม้มากั้นรอเออได้ใช่ดิ อืม โอ้ยมาเต็มเลย มาเต็มเลย มาไปทำเกาะดีกว่า โอ้ยหนึ่ง ลูกมันเอาทำไรวะ ก็ไม่สำคัญอยู่นะลูกมัน แต่พ่อแม่ของมันมาทำ เพื่อก่ออ๋ออ๋อ ไอ้เชี่ยไม่ทุกเราทุกยาสมัยเลย ได้ได้แปลเลย ซุปเปอร์มัม มันใช่ดิวะ เออมันแบบบ้านกูไหนแล้ว ตรงนั้นเองเห็นรั้วไหม เมื่อกี้อ่ะ สิ่งที่ควันไว้ มี แนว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 ตั้ง ผมใจลิงเฟซ เดี๋ยวผมจะ เออ แกจะทักมาทักมาก็เฟซอยู่ข้างล่าง Description อืมเออผมชอบเล่นเกมนี้มากๆเลย บอกไว้ก่อนชอบเล่นมากๆเลย ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ วันนี้ไม่มีเธอ เธอได้เวลาฉันรวมก่อนอาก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 แต่ท้องทะเลกับแสนไกล มันใช่ไหมมันใช่เวลาร้องเพลงไหม มันไม่ใช่แต่กูร้องเสือกไหลกู มีคำหยาบจอดด้วย ทำไมวะ น้ำมันไม่ได้ไหลแล้ว ตู สัตว์ สัตว์ ไม่มันดีกว่าพวกแนว เชียงนะ ทำไมเป็นแบบนี้วะ เอาแนวธรรมดาดีกว่านะ ทีละช่องดีกว่า ง่ายกว่านะ ทำเป็นสองฟาร์มดีกว่าอ้อยนะ ทำทำเพราะมันไม่พออยู่แล้วไง เออ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ไอ้ อ๋อไม่บอกกูอยู่ที่บ้าน เออจะแล้วจะบอกใครล่ะเพราะเก็บเองแล้วไง ก็เก็บไว้เอง โอ้ยตังนะ เก็บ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 เพื่อได้ฟาร์มต้นไม้ เพื่อได้ โอ้ยปลูกแล้ว มาเลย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  เออดีเว้ย ตีไว้ แบตเหลือสี่สิบเอ็ด แบตเตอรี่เหลือสี่สิบเอ็ดแล้ว มีคำหยาบภัยด้วย เพราะผมไม่รู้จัก เออไอ้นี่มันต้องอยู่ใน อ่าดินใช่ไหมวะ เออไม่รู้ หาทรายมาเผื่อๆดีกว่า แต่ผมไปดูว่าอ้อยอยู่กลางดินหรือเปล่า มันอยู่ได้หรือเปล่าวะ มันสวยดีวะต้องอยู่ไม่ได้ สวยแล้วมันดูได้หรือเปล่าวะ อ๋อได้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 ครับได้ เอาไป เอาไปบัวไป ไปบัวไป สอง บัวไปสาม บัวไปสี่ กลับบ้านก่อนกลับก่อนเว้ย ข้ามมาแล้วทำไมรอนานไม่รู้วะ เราเฉยๆดีในนี่มีอะไรวะ ลาวาหรือเปล่า ชัดเจนเลย เราไปขุดเมืองในนั้นดีกว่านะ นกขุดดีกว่าขุดง่ายวะ อยากได้เหล็กต้องการเหล็กไม่ใช่นะ สิบนาทีแล้ว สิ่งที่ควันไว้ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกห้าปี แล้วขี่ปากับลีปลี จะขึ้นราคา มันใช่หรือเปล่า อย่าไปเบื่ออีกนะ ต่อไปเจ็ดสิบห้าอัน ไม่ถึงหรือเปล่า บัวอยู่ไหนไม่ให้ข้าหน่อย ตรงนี้เยอะว่ะ เสียเกินคือการระเบิด ไม่พอมาเอาใหม่เนาะ หมดเรื่อง แอตแลนติก มันจะข่าว ผมเป็นคนชอบดูหนัง โถ่เอ้ยเหลือสองอัน ผิดด้านก็ไม่เป็นไร ตั้งตังไปเฮ้อะ เสียเวลาหรือเปล่าโทษด้วยนะครับ ผมเสียเวลาไม่เป็นไรนะ โอ้ยสิบสองนาทีแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่ว่ากัน
คุณจะต้องรู้ว่าสิ่งที่กว้างสิบกิโลเมตรนั้น เทียบกับขนาดของประชากรศูนย์ของทั้งโลกได้ หลังจากนั้น ความชั้นตรงกลางชั้นบรรยากาศของเราหมดเลย หลังจากนั้น
เฮ้ยทำไมตั้งไม่ได้
ทุกอย่าง
ทำไมตั้งไม่ได้อันนี้
อากาศเยอะ
ใต้ดูนะกันใต้ คิลเลอร์แมน คิลเลอร์แมนผมก็ชอบ ซาเล็กซี่ก็ชอบ
จะทำให้ผมแข็งมากกว่า เจ็ดสิบสองล้าน
ทำไม ค้างอีกแล้ว ไอ้เหี้ยค้างทำไม
ตั้งแต่นั้นมา
โอ้ยอย่า
เอา
อย่าเธอกูขอร้อง ดับอีเลย
ผู้คนได้ทำลายทุกสิ่งอย่างสิ่งของ
ขอโทษด้วยนะคะมันดับอย่างนี้นะ
ใหญ่มากดังนั้นไม่สามารถจะได้ยินไปทั่วโลกมี แผ่นดินไหวสังเกตเห็น
อืมมาจากคอนดิชั่น
กระจาย
คือ
ไป หลังจากนั้น ต้น
ทำไมวะ
ที่ชน หลังแบบใหม่ขึ้นมา
ไปบ้านก่อน เราไปบ้านก่อนเอ้ยผมสรุปว่า เอ้ย ทำไมสรุปว่า part หนึ่งสร้างทีละอย่างวะ โคตรงงเลย ที่จริงจะสร้างเป็นสอง หลายอย่างเลยงั้น หาของอีกแล้วไอ้ ลง ป่าหรือเปล่า part ที่แล้วก็ลงเกือบลงไปเลย ผมเลยทำรั้วไว้จำที่ได้ไง อืมไฟปรับ ค่าของ
ก็คือว่า ไม่ถึงกี่ล้าน เท่ากับ
จะปั๊บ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 จะแบบ อะไรวะ เอิ่มก็ สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้กันละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ